คลิปนี้ครับก็จะมารีวิว รูบิค Clock นะครับทั้ง สาม แบบก็จะมี รูบิค Clock สามคูณสาม เอ็ม นะครับ รูบิค Clock สี่คูณสี่ เอ็ม แล้วก็ รูบิค Clock ห้าคูณห้า เอ็ม นะครับ มาดูตัวแรกก่อนนะครับ รูบิค Clock สามคูณสามเนี่ยทำไมถึงเรียกว่าสามคูณสาม เพราะว่ามันจะประกอบด้วยตรงนี้ครับ เห็นปุ่มนี้ไหมครับ เราจะเรียกว่า pin นะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ สาม ปุ่มก็คือ หนึ่ง สอง และก็ สาม เช่นเดียวกันครับ ที่เรียกว่าสี่คูณสี่ก็คือมีอยู่ สี่ ปุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า ปุ่มครับ ห้าคูณห้า สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า นี่ครับ ก็รูบิกนี้ครับก็จะเป็นของบริษัทเฉิงเฉานะฮะ ซึ่งทำออกมา สอง รุ่นใหม่นะฮะ ก็คือ สามคูณสาม กับ ห้าคูณห้า ซึ่งดีไซน์แบบสวยงามมากครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมก็จะมีคลิปสอนนะครับ ก็รอติดตามมาได้เลยครับ